อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
ส่องผลงานและความสำเร็จของกาเบรียล เฆซุส ตัวรุกเลือดแซมบ้า หลังตกเป็นข่าว บรรลุข้อตกลงโยกซบอาร์เซนอลทีมคู่แข่งร่วมลีก ความเคลื่อนไหวหลังจากกาเบรียล เฆซุสกองหน้าบราซิเลียนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมทัพไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลสโมสรคู่แข่งร่วมลีกด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,968 ล้านบาท เป็นที่เข้าใจกันว่ากาเบรียล เฆซุสย้ายจากพาลเมรัสทีมในลีกบราซิลมาร่วมชายคาเอติฮัดสเตเดียมเมื่อฤดูกาล 2016-2017 โดยตัวเขาทำไป 58 ประตูกับอีก 29 แอสซิสต์ ขณะที่ความสำเร็จของดาวเตะวัย 25 ปีนี้คือแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 4 สมัย แชมป์เอฟเอคัพ 1 สมัย แชมป์ลีกคัพ 3 สมัย ก่อนจะเดินทางไปหาความท้าทายและความสำเร็จใหม่ๆกับอาร์เซนอล ดาเรน อัมโบรส อดีตนักเตะของนิวคาสเซิลและอิปสวิชยอมรับกับทางทอล์กสปอร์ตว่าในฐานะที่เป็นแฟนบอลของสเปอร์เขารู้สึกกังวลหลังจากที่มีข่าวออกมาว่าอาร์เซนอลกำลังจะคว้าตัวกาเบรียล เฆซุสมาล่าตะข่ายในตลาดซัมเมอร์ อาร์เซนอลเพิ่งเปิดตัวฟาบิโอ วิเอร่าเพลย์เมเกอร์ที่เพิ่งซื้อมาจากปอร์โตเมื่อไม่กี่วันก่อนและพวกเขาก็มีข่าวบรรลุข้อตกลงกับแมนซิตี้ในการคว้าตัวดาวยิงบราซิเลียนมาร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยโดยค่าตัวอยู่ที่ 45 ล้านปอนด์ซึ่งนักเตะรายนี้ก็เคยมีข่าวกับไก่เดือยทองเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ทำให้อัมโบรสซึ่งเป็นแฟนบอลของสเปอร์ยอมรับว่ารู้สึกกังวลที่คู่ปรับตลอดกาลเสริมทัพได้อย่างยอดเยี่ยม ถือเป็นการย้ายทีมที่ยอดเยี่ยมเขามีสิ่งที่ต้องพิสูจน์ด้วยการที่เป็นแฟนบอลของสเปอร์เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน แน่นอนผมรู้สึกดีใจกับการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ของพวกเขาและนักเตะที่กำลังมีข่าวด้วยแต่ดูเหมือนว่าอาร์เซนอลกำลังเดินหน้าและหากสิ่งนี้เกิดขึ้นก็มีเรื่องที่ต้องพิสูจน์แต่มันก็ทำเอาผมพูดไม่ออกเหมือนกัน เขาย้ายมาจากแมนซิตี้และเคยเป็นแชมป์มาแล้วมากมายเขาเพิ่งได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาและเป็นนักเตะที่มีบทบาทสำคัญกับทีมด้วย ผมคิดว่าเขาจะทำได้ดีกาเบรียล เฆซุสเขาคือตัวจบสกอร์ชั้นดีและผมคิดว่าด้วยสิ่งที่ต้องพิสูจน์มันจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมในฐานะแฟนสเปอร์มันทำให้ผมรู้สึกกลัวขึ้นมาแล้ว พอล เมอร์สันอดีตกองกลางของอาร์เซนอลตั้งคำถามกับการตัดสินใจของสโมสรที่เลือกต่อสัญญาใหม่กับเอ็ดดี้ เอ็นเคเชียโดยอ้างว่าแข้งรายนี้ไม่ดีพอแม้จะเป็นตัวจริงให้ฟูแล่ม กองหน้าวัย 23 ต้องดิ้นรนเพื่อโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงในช่วงที่ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองและอเล็กซอง ลากาเซตอยู่กับทีมแต่เมื่อรายแรกย้ายออกไปเจ้าตัวก็ได้ลงตัวจริงสม่ำเสมอมากขึ้นในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมา ล่าสุดเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับทีมออกไปจนถึงปี 2027 พร้อมรับค่าเหนื่อย 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ พร้อมกับเสื้อหมายเลข 14 แต่เมอร์สันก็แปลกใจกับการตัดสินใจของอาร์เซนอลเพราะมองว่านักเตะยังดีไม่พอแม้กระทั่งเป็นตัวจริงให้กับฟูแล่มด้วยซ้ำในบรรดากองหน้าที่อาร์เซนอลมีทั้งหมดในตอนนี้เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียที่เพิ่งเซ็นสัญญาใหม่และดูเหมือนว่าจะย้ายออกไป แต่ไม่ใช่ว่าดูถูกเอ็นเคเทียแต่มิเกล อาร์เตต้าต้องตระหนักว่าเขาจะไม่ทำให้คุณติดท็อปโฟร์ไม่มีโอกาสอย่างแน่นอนนั่นคือข้อเท็จจริง เอ็นเคเทียไม่สามารถเป็นกองหน้าที่ช่วยผลักดันคุณในแชมเปี้ยนส์ลีกเขาไม่ได้เหนือกว่าโดมินิก คัลเวิร์ตเลวิลหรือริชาร์ลิซอน แต่พวกเขาก็เกือบจะตกชั้นด้วย เขาไม่ได้ลงเล่นให้กับฟูแล่มก่อนอเล็กซานดรา มิโตรวิชและพวกเขาก็เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาผมไม่ได้สนใจเขาแต่เขาจะไม่ทำให้คุณติดท็อปโฟร์ อินเตอร์มิลานกำลังพิจารณาเรื่องยกเลิกสัญญากับอเล็กซิส ซานเชสและอาร์ตูโร วิดาลสองแข้งตัวเก่าในซัมเมอร์นี้ งูใหญ่กำลังเดินหน้าดึงโรเมลู ลูกากูให้กลับมาสู่ทีมอีกครั้ง โดยรายงานเผยว่าทีมต้องจ่ายค่ายืมประมาณ 8 ล้านยูโรซึ่งนั่นหมายความว่าสโมสรจะต้องลดขนาดทีมลงอเล็กซิสอยู่ในข่ายที่ทีมจะต้องปล่อยตัวออกจากทีมหวังจะได้เงินมาเข้าทีมบ้างแต่รายงานจากฟุตบอลอิตาเลียนเปิดเผยว่าแข้งวัย 33 ปฏิเสธทุกข้อเสนอที่เข้ามาทั้งกับเซบีย่ากาลาตาสลายและมาร์เซย์ ขณะที่วีดาวเองก็ได้รับความสนใจจากกาลาตาสลายเช่นกันแต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธที่จะย้ายมาร่วมทีมแม้ว่าจะพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยในระดับที่ใกล้เคียงกับที่ได้รับปัจจุบัน ต่างจากอีก2ทีมที่สนใจอยู่อย่างฟลาเมงโกและโบคาจูเนียร์ ทั้งสองคนเหลือสัญญากับทีมจนถึงปี 2023 เท่านั้นซึ่งหากท้ายที่สุดไม่สามารถหาทางออกขายได้กับทีมได้ทางสื่ออิตาลีรายงานว่าอินเตอร์ก็พร้อมจะเจรจาเพื่อแยกทางกันด้วยความยินยอมพร้อมใจ